วิธีแก้ไข GoPro สิบเอ็ด ค้างแล้วก็ร้อนนะครับ ปกติใช้มาเนี่ยตั้งแต่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด มาปีกว่านะครับ รวม สิบ ด้วยน่าจะ สอง ปีกว่าเนี่ยก็ยังไม่เคยเจออาการนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอเนี่ย ก็อันดับแรกเลยถ้าอาการค้างนะให้เราลองเช็คที่ตัว Memory Card นะครับ ตรงนี้ ที่ทำให้เกิดอาการค้างได้นะครับ ตัวเมม เพราะว่าตัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยสำหรับ GoPro เขาถ่ายได้ถึง ห้าจุดสาม เค นะครับ แนะนำให้ใช้ตัว Extreme Pro นะครับ Extreme หรือ Extreme Pro อ่ะที่มันเขียน โฟร์ เค แล้วก็ ห้า เค ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะ support การเขียนของกล้องด้วยนะครับ SanDisk ก็ดูนิดนึงอาจจะมีสินค้าเลียนแบบนะ ในตัวออนไลน์นะครับ แนะนำว่าต้องดูว่าให้เป็นสินค้าของแท้นะครับ อันนี้ก็จะลดเรื่องอาการค้างได้ละ ส่วนอาการร้อนนะครับ เท่าที่ใช้มาเนี่ย ก็ยังไม่เจออาการ แต่ก็เห็นหลายคน บ่นกันนะครับ แก้ไขเบื้องต้นเลย ถ้ามันร้อนก็ทำได้ด้วยการ ที่เราเนี่ย ทำให้มันเย็นลงนั่นก็คือตัวถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ มันก็คล้ายๆตัว iPhone เลย เครื่องร้อนหรือว่าเขาป้องกัน protect เพื่อไม่ให้เครื่องเสียนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เครื่องมันเย็นลง หลังจากนั้นก็ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปใหม่ แต่ถ้าใครต้องการถ่ายนานๆต่อเนื่องนะครับ แนะนำให้ซื้อไอ้ตัว ที่เป็นใช้งานร่วมของเขาก็คือตัว Vota ใช้ Vota นะครับ ที่มันเป็นไม้แล้วเป็น power bank ด้วยในตัว แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกไปเลยนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ใส่ตัว Vota มันจะมีตัวฝาปิดที่ใช้กับ Vota แล้วก็ถ่าย ยาวๆ ลอง take ไปได้เลยนะครับ อันนั้นก็จะทำให้ใช้งาน GoPro นะ คิดว่าน่าจะทุกรุ่นแหละได้ smooth แล้วก็ราบรื่นขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าในส่วนจริงๆแล้วการตั้งค่าก็อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ปิดนะ อย่างตัว สิบเอ็ด เนี่ยมันมี จี พี เอส อะไรพวกเนี้ย ผมก็จริงๆผมไม่ได้ใช้งานตัว จี พี เอส ผมก็ปิดนะครับ เพื่อให้มันแบบว่า ไม่จำเป็นต้องไปเปิดฟีเจอร์พวกนี้ Standby ไว้นะครับ ก็ลองไปแก้ไขกันดูนะครับสำหรับการร้อนแล้วก็การค้างของตัว GoPro สิบเอ็ด นะครับ ใครที่มีวิธีอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ หรืออยากให้ทำคลิปแนะนำอันไหนก็ลองทักกันเข้ามานะครับ